ว่าเนี่ยหายใจเข้าออกง่ายๆ นั่งให้สบายแล้วกันนั่งไงดูที่ความรู้สึกสงบไหม ว่างไหมอย่าเที่ยวไปดูนู่นดูนี่เราดูกายดูใจของเรา นี่เราไม่เคยดูกายดูใจอ่ะบางทีสงบก็ไม่รู้ไม่สงบก็ไม่รู้ มันก็เลยดิ้นไปส่วนมากมันจะไม่สงบอ่ะ ใช่ไหมเรื่องเพ่นพ่านดิ้นรนไปเรื่อยจิต ใช่ป่ะ เนี่ยพอรู้มันก็ พอรู้บางทีก็ไม่ใช่หยุดได้เราก็ต้องเฉยได้มันคอยจะดิ้นด้วย คอยจะแวกแวกอยากจะโน่นดูเฉยเฉย ดูใจเฉยเฉย ใช่ไหมใจมันค่อยจะ ไม่อยู่เป็นสุขไม่อยู่สุขอ่ะ ได้ดูไหม วันบางทีมันไม่ค่อยอยู่สุขอ่ะ นะ นี่ให้เรารู้จักอย่างนี้ นะ แล้วจิตเราก็ไม่ได้พักเลยนั่นแหละเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลยแล้วเราก็ไม่เห็นทุกข์ ถ้าเห็นจิตเนี่ยจิตเราก็ได้รู้จักพักผ่อนมั่ง ได้รู้จักพักผ่อนรู้จักผ่อนคลาย เป็นไงหายใจเข้าออกยาวๆที่ หายใจไงถึงสบายรู้จักไหมหายใจไงถึงรู้สึกรู้สึกสบายอ่ะ รู้จักไหมลองดูที่ ก็ต้องหายใจลึกๆดูที่หายใจเข้ายาวๆหายใจให้มันสุดเลย สังเกตดูที่รู้สึกยังไง หายใจออกรู้สึกยังไง ดูหลายๆเที่ยว ยังไงสงบไหม ดูเฉยๆแล้วกันอย่าไปบังคับไม่ต้องไปบังคับ มันจะไม่เฉยมันจะเฉยไม่เฉยก็ดูเฉยๆเราก็ดูมันเฉยๆแล้วกัน แต่นี่เราไม่เฉยอ่ะเราไม่เห็นความรู้สึกเราก็จะเป็นไปตามความรู้สึกเป็นเรารู้สึก พอเห็นความรู้สึกถึงมันจะไม่เฉยมันจะดิ้นรนไงเราก็เฉยต่อความรู้สึกก็จะเฉยได้ ไอ้ตัวดูตัวรู้นั่นนะอันเดียวกัน ที่รู้ได้ เป็นไงนั่งยิ้ม เฉยไหม เห็นไหมเห็นความรู้สึกเฉยไหม ความรู้สึกสงบ ก็สบายขึ้นนะ เป็นไงมีความผ่อนคลายไหมหายใจเงี้ย มีอั้นมีกั้นไหม มีไหม โปร่งเบาไหม เบาปะเบาเนื้อเบาตัวไหมยืดหลังยืดเอวให้มันสบายมันตื่นตัว ตื่นไหม ไม่ใช่ไปทำความสงบนะ ก็จะให้รู้จักความรู้สึกของเรา ส่วนมากเราไม่ค่อยได้ดูเราไม่ค่อยได้ศึกษาเอาส่วนมากเลย ให้เรารู้จักมันเป็นยังไง มันสงบมันเป็นไงมันไม่สงบเป็นยังไง มันก็เป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น เราไม่รู้เราก็ไหลไปตามความรู้สึกอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นั่นแหละเป็นทุกข์แหละ ถ้าเห็นความรู้สึกเราเห็นบ่อยๆพอเห็นมันก็จะหยุดได้ มันก็ไม่ไม่ไหลต่อมันก็จะหยุดไหลนั่นเองใช่ไหม เราก็ดูเฉยๆ เป็นไงมีความผ่อนคลายไหมมีอันมีกั้นไหม มีไหมมีอันมีกั้นไหม มีความผ่อนคลายไหมโปร่งเบา เบาเนื้อเบาตัวไหม อยากขยับเนื้อขยับตัวสบายไปหมดเลย ความรู้สึกมันสบายอ่ะ เห็นความรู้สึกสบาย เป็นไงมีความผ่อนคลายไหม ฮะ โปร่งเบาไหมล่ะเบาขึ้นไหม ไม่ต้องมีความคิดความเห็นได้ไหม เฉยๆนั่นเรียกว่าเฉยๆก็ไม่มีความคิดความเห็น นี่มันก็อยู่ที่เราเห็นความรู้สึกอย่างนี้ เนี่ยอย่างหลวงพ่อชี้อย่างนี้ รับรองเลยใช่เลย พอไม่เห็นเวลาสัมผัสต่างๆก็เป็นของร้อนทั้งนั้น นะตาของร้อนรูปรสกลิ่นเสียงเป็นของร้อนร้อนยังไงพอเห็นแล้วก็ร้อนก็คือเกิด เกิดกำหนัดเกิดราคะ ร้อนไหมล่ะเวลาเกิดมีราคะร้อนไหม เออวันมองแม่เมื่อหนุ่มว่าแก่แล้ว ถ้าเกิดราคะแล้วมันเผาเลย ใช่ปะ คนเราก็ไม่เห็นทุกข์ แต่นี่พอเราเห็นเห็นความรู้สึกมันไม่ถูกปรุงแต่งนั่นเองใช่ไหม คือแยกออกมันต้องถอนตัวออก ทั้งคำว่าหลุดพ้นหลุดพ้นก็หมายถึงพ้นจาก ความรู้สึกของเรานั่น มันไม่ใช่เราหลุดพ้นก็เห็นความรู้สึกมันหลุดพ้นไม่ใช่เราหลุดพ้นอีก มันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกทั้งนั้นเลย เฉยๆก็ทุกข์ เป็นเราอะ ลองดูดิโอ้เฉยๆอย่างนี้อย่างนี้ มันยังมีความสำคัญว่าเป็นตัวเราของเรา มันไม่เฉยเราก็ดูเฉยๆอ่ะไอ้ไม่เฉยเนี่ยแล้วก็พอเราเป็นเราเข้าไปมันก็ไม่เฉยอ่ะ เอาแต่นี้พอเรามาเห็นความรู้อ๋อมันไม่เฉยเราก็ดูเฉยๆเดี๋ยวมันก็เฉยเอง เดี๋ยวมันก็ดับเอง เนี่ยก็มันมีความเกิดดับเนี่ย อย่างเนี้ยใช่ไหม อธิบายนี่พอเห็นธรรมะอันนี้เห็นอ๋อ มันก็มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วมันก็ดับไปเป็นธรรมดามันก็ต้องเห็นอย่างนี้มันถึงเห็นเป็นธรรมดา ถ้าเราไม่เห็นมันก็ไม่เป็นธรรมดาพยายามอยากให้มันดับ ไม่ต้องไปพยายามอ่ะเดี๋ยวมันก็ดับเอง มันไม่เที่ยงกันนะ อะไรนะมันเป็นธรรมชาติไม่ใช่ตัวตนอะไร มันก็เกิดจากความคิดปรุงแต่ง อันนี้เราไม่ต้องไปบอกว่าเกิดจากความคิดปรุงแต่งบางทีก็มากไปอีก ก็ดูแล้วดูเฉยๆอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้เองเลย